เอาละก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ก็ เอ้ยลืมพูด กลับมาพบกับผมดีโน่อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิว wixoss นะฮะสาย 5 สีเหมือนเดิมแต่เป็นเวอร์ชัน2 เวอร์ชันแรกคือสมัยที่ยังเล่นไม่เป็นเลยฮะ ก็อันนี้จะ ผมว่าต้องมีคนที่เล่น wixoss อยู่ใน channel ผมบ้างแหละ ต้องมีคนที่ชอบอยู่บ้างแหละ หรือคนที่แบบสนใจ คือผมก็อยาก ก็คนเล่นการ์ดมันหลายชนิดมันก็เลยนะ จะทำมันทุกอย่างก็นะ คน ส่วนใหญ่ตอนนี้คลิปก็จะเป็นแวนการ์ดซะเยอะ คนที่มาดูก็แวนการ์ดตอนนี้มันก็ดังสุดแหละ แต่ก็อันนี้ก็คลิปสำหรับคนที่ เขาเล่น wixoss นะฮะ ก็ แต่คนเล่นแวนการ์ดมาดูก็ได้นะฮะ เดี๋ยวถ้าสนใจมากๆอาจจะแบบมี ไปถ่ายเปิดบล็อกของ wixoss อะไร แต่ผมไม่ได้เปิดเองหรอก เปิดไปถ่ายคนอื่นเปิดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มา เริ่มกันเลยดีกว่า ก็ คือถือซะว่าผมรีวิวให้คนที่เขาเป็นอยู่แล้วนะฮะ เราจะมาเริ่มที่ รูลิก deck แล้วกัน รูลิก deck ก็คือมี เนื่องจากผมเล่น ulith สายเลเวล5ก็คือ 5 สีนั่นเอง ก็คือสามารถใช้ art ถ้าเป็นเลเวล5แล้วเนี่ย สามารถใช้ art ของตัวไหนก็ได้ ก็ คนที่เล่นไปแล้วเข้าใจเนาะคำว่า art ซิกนี่ลูริกคืออะไร โอเค ก็เนื่องจากเล่นสาย 5 สี ก็สามารถใช้ art ของตัวอื่นได้ แล้วก็ ใช้ spell ของคนอื่นได้ด้วย ก็ ไอตรงนี้ deck นี้ก็จะเหมือนเดิม มีเนี่ยเปลี่ยน แล้วก็เวล4จะเป็นวานิลานะฮะก็คือไม่มีเทคนั่นเอง เนื่องจากค่าไล่มันต่ำ เราจะเก็บคอร์สไว้ใช้ตอนร่าง5นั่นเอง มา อันนี้ก็คือลูลิก ตัวลูลิกนะฮะ ส่วนตัว art ก็จะใส่อยู่4ใบ เพราะการ์ดใบนี้ใส่ได้ ใส่ลูลิก deck ได้10ใบนะฮะ ก็6บวก4เนาะ มาเริ่มที่ใบนี้ดีกว่า ใบที่ช่วยชีวิต แล้วก็แบบ ทำอะไรได้เยอะแยะ ก็บอกว่า เราสามารถ ถ้าเราเป็น ulith เนี่ย เราสามารถเลือกได้3เทค ก็คือ มี1ลดพลังซิกนี่1ใบ 12,000 2ขุด ขุดซิกนี่ ที่มีเลเวล 3 ลงไป 1 ใบ ลงมาในสนาม 3 นำซิกนี่ 1 ใบขึ้นมือ แล้วก็ 4 โม่คนละ 7 ทั้งสองฝ่ายโม่คนละ 7 ถือว่าดีมากเลือกได้ 3 ใน 4 ฮะ ต่อไปก็จะเป็น พัดแอน เอาไว้หยุดการโจมตี 2 ครั้งแรกนะฮะ ก็คือ 2 ครั้งแรกเท่านั้น ถ้าตัวไหนตีก่อนก็ตามนั้น อันนี้ก็ใช้จ่าย 2 ขุดนะฮะ ใน turn ตัวเอง แต่ถ้าใช้ใน turn ฝ่ายตรงข้าม ก็จะเปลี่ยนเป็นจ่าย 3 ขุด 1 ใบ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีดำ ขุดอะไรก็ได้ 1 ใบ แล้วก็นี่เลยท่าไม้ตาย จริงๆ การนี้จะสามารถใช้ได้เฉพาะยูสกินะฮะ แต่ว่าเนื่องจากเราเป็น ulith ร่าง 5 เราสามารถปลด limit ใช้ได้ของทุกตัวได้หมดเลย ก็ใบนี้จะบอกว่าจ่ายคอตามนี้แหละ แดง 2 ขาว 2เราจะเผาเอนเนอร์ฝ่ายตรงข้าม 7 ใบ มากสุด 7 ใบ ก็คือถ้ามีน้อยกว่า 7 ใบก็เผาหมด แต่ถ้าเขามีเกิน 7 ใบก็เผาได้แค่ 7 ใบนะฮะ ก็ใช้คู่กับท่าเนี้ย ถอด 5 ระเบิดทั้งสนาม แล้วก็ใช้อีกทีระเบิดเอนเนอร์ก็เป็นอะไรที่ OP มาก มา อันนี้ก็เป็น Ruric deck ของผมนะฮะ ต่อไปเราจะมาดูที่ main deck กันบ้าง มา อยากรีวิว Force of Will ด้วยอะ Force of Will สนุกมาก มาเริ่มที่น้องพืช พืชบอกว่า ถ้าตัวเนี้ยจะบวกพลังตามสีของตัวมันเอง ใบละสีละ 4,000 ซึ่งตัวเองเป็นสีเขียวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตั้งต้นมี 4,000 นะฮะ แต่บอกว่า เอ๊ะทำไมเลเวล 4 พลังแค่ 4,000 มันมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือ มันสามารถเพิ่มเป็นสีอื่นตามสีที่อยู่ใน Enner ได้ ก็คือ ยิ่งถ้าใน Enner มีสีอื่นเยอะแค่ไหน ตัวมันก็จะมีสีนั้นเยอะเท่านั้น ซึ่งพลังสูงสุดของมันก็คือ 20,000 นั่นเอง แล้วเมื่อมันยืน 20,000 เมื่อฝ่ายตรงข้ามจบ turn เราจะได้ heal 1เก่งมาก แค่ยืน 20,000 เอาไว้ เราก็ได้ heal ฟรีแล้ว อีกฝ่ายต้องทำลายมันทิ้ง ไม่งั้น จะเป็นอะไรที่กันเกมมาก ต่อไปเป็นแมวหมัดนะฮะ ก็ชื่อแต่ละชื่อนี่คือตั้งเองหมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะฮะ จะมีเอฟเฟกต์บอกว่า เอฟเฟกต์สองอันบนอ่ะไม่ได้ใช้ แต่เราใช้เอฟเฟกต์ on play เหรอ เอ๊ะเอฟเฟกต์กลางมั้ง เมื่อมีอาวุธของเราอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่าเป็นเผ่าอาวุธ เผ่า arm เนี่ย arm ตรงนี้นะครับเผ่า เมื่อมีเผ่า arm ของเราหนึ่งใบถูก banish เราสามารถเลือกหนึ่งใบตั้งหรือหนึ่งใบนอนได้ โห ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ดีนะฮะ ก็คือผมอะมีแค่ตัวนี้แหละที่เป็น arm ใน deck สมมุตินะ แล้วตัวนี้ตาย ก็จับอีกฝ่ายนอนเลยหนึ่งตัว ถ้าถูก banish นะ ต่อไปก็ตัวที่เคยพูดไปแล้ว โม่คนละเจ็ดวนิลา ตัวนี้ ต่อไป ทิ้งเผ่า weapon หนึ่งใบ ลดซิกนี่ฝั่งตรงข้าม8,000เลือกหนึ่งตัวลด8,000แต่ถ้าเราทิ้ง weapon สามใบ เราสามารถทำอะไรได้นะ ไม่รู้ แต่ไม่เคยใช้เพราะใน deck มี weapon อยู่แค่ไม่กี่ใบ เนื่องจากเล่นหลายสี อันนี้ก็เป็นสีแดงนะฮะ ส่วนไลเบิร์ดก็ โห ยังไม่ได้พูดไลเบิร์ดพวกนี้นะ เอาว่ารีวิวให้ดูตัวพอแล้วกันทั้งนั้น <coughs> ดูราฮาน เอฟเฟกต์ง่ายๆ เมื่อบนสนามเรามีซิกนี่ ที่สีต่างกัน 3 ตัว พลังตัวนี้บวกเป็น 15,000เสร็จแล้วก็ไม่รับเทคทุกอย่าง ตีเมื่ออยู่ช่องทางตีเลือกหนึ่งใบลด3,000นะฮะ อันเนี้ยเป็น arm ถ้ายิงกับตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่ เอ๊ะอันนี้เป็น arm วะอุ้ย อันนี้ก็ arm ใช้กับตัวนี้ได้อยู่ ก็ตัวนี้บอกว่า เมื่อมันสู้กับเลเวล4ฝ่ายตรงข้ามเลเวล4เงี้ยเราสามารถ banish ฝ่ายตรงข้ามเลเวล4ไปนั้นได้เลย เวล3มี3 4 5 6ใบ ที่เหลือนี่ เวล2นี่มีน้อยกว่าเวล3อีก ลงมาดูมือ แค่นี้แหละ ดูมือฝ่ายตรงข้าม เอฟเฟกต์ใบนี้ลงมาขุดอาวุธโบราณหนึ่งใบ แล้วจบ turn ลง trash ไม่ใช่ขุดชุบ ตัวนี้ลงมา tap จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่ง ตัวนี้ มันจะเปลี่ยนสีตัวเอง ไปตามสีของ ซิกนี่ เอ้ยลูลิก ก็คือเช่น ถ้าผมใส่สีดำเนี่ย มันจะเป็นสองสีก็คือสีขาวและสีดำอะไรอย่างนี้ โดรันโจ เมื่อออกจากสนามลด1ตัว 2,000 เมื่อบอร์ดฝ่ายตรงข้ามเต็ม banish ตัวที่พลัง 3,000 ลงมา1ใบ ก็อันนี้ค่อนข้างจะ ดีมาก แต่ก็แพงอยู่ แท็บบวก 5,000 ทั้งสนาม เมื่อถูกโม่ สามารถเอามันกับ เอามันมาวางได้เลย ก็คือกระโดดมาเลย ต่อไปก็เป็นโล่นะ โล่ก็ใส่แบบที่ไม่มี Light Burst เนี่ยแหละ มี Light Burst ได้บ้างก็คือ Ender Charge นอกนั้นไม่มีเลย ถ้าไม้ตายฮะ โอ้โห ไม่เคยได้ใช้เลย เอ้ย หมายถึงไม่เคยใช้จากบนมือ เพราะเอฟเฟกต์มันคือทำลายการ์ดฝ่ายเราและฝ่ายตรงข้ามทุกใบ ลงของเราลง trash ฝ่ายตรงข้าม banish ด้วย แต่เอฟเฟกต์ Light Burst อะดีคือ ทิ้งมือของเราทุกใบทำลายฝ่ายตรงข้าม ลง trash Dead by Dead banish เรา banish ฝ่ายลดพลังฝ่ายตรงข้าม 8,000 Tree Out เอาไว้ขุด เอาไว้หาของ ก็คือเอาไว้จั่วนั่นแหละ Freeze เอาไว้ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามติดสถานะ Freeze นั่นเอง สำหรับคนที่เล่นเป็นอยู่แล้ว ถ้าฟัง คำพูดของผมคงจะเข้าใจ ส่วนคนที่ไม่เคยเล่นก็คงจะแบบว่า เฮ้ยพี่พูดอะไรอ่ะ อะไรคือ Freeze อะไรคือ Banish ก็ต้องลองมาเล่นนะ หรือไม่ก็ลองไปดูคลิป สอนเล่นที่ทำไว้ถึงจะอันนั้นถึงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เถอะ ถ้าอธิบายเองอาจจะดีกว่านี้ หรือเปล่า อาจจะไม่ ก็ลอง ต้องไปลองให้เขาสอนเล่นดูฮะ ร้าน Card Station เขามีสอนเล่นฟรีฮะ ก็ เดินเข้าไป แล้วบอกเขาว่าสอนผมเล่นหน่อย แล้วเดี๋ยวเขาก็มาสอนเองแหละครับ เป็นร้านที่ดีมากครับ ก็ถ้าใครถามเรื่องจัด deck เขาก็มีแบบ ช่วยเหลือด้วยนะ ร้านนั้นมีทุกอย่างนะตั้งแต่หาของ ที่แบบ เราจะเอาใส่ใน deck หรือแบบช่วยแนะนำว่าควรจะใส่อะไรยังไง ก็แนะนำให้ลองไปกันดู ถึงบางคนจะเคยไปแล้วก็เจอพี่บ้าง ไม่เจอบ้างก็คงไม่แปลก โอ้ยเดี๋ยวจะทำคลิป Force of Will ต่อ อยากทำมาก Force of Will อยากเล่นมาก แนะนำให้เล่นกัน สำหรับคลิปนี้ก็ รีวิวเพราะอยากแก้ตัวที่เคยทำไปรีวิวก่อนหน้านี้แล้วแบบ ไอ้5สีแรกที่ทำไปอะทุเรศทุลังมากเลยแบบ เฮ้ยจัดไปได้ไงอะลงไปได้ไงเนี่ยแบบ ไม่เรียกว่าจัดเด็คเลยดีกว่าเรียกว่าแบบ น่าเกลียด ก็อันนี้ก็ทำแก้แล้วนะนี่คือ5สีปัจจุบันนะเวอร์ชัน2จริงๆก็มี deck ปีศาจอีก deck หนึ่งที่จัดเอาไว้ แต่ก็นะ ไม่ได้เอามา รีวิว deck โชว์รีวิวแค่ตัว ไอ้ Movie 3D ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเป็นกำลังใจให้มาเสมอนะฮะก็ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนไม่ใช่วันนี้สิสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อน ก็ จะเจอกันก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แต่เกมคงไม่เล่นละอะไรอะเล่นเกมลงคลิปโหไม่มีคนดูหรอก ก็ไปละบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ